ออกหุ่นพวกนี้แน่
ครับ ลูกเคฟบัดนี้
ครับผม KF68
KF68 ลูกกาเลตได้อีกเดือนแล้วครับตัวนี้
บ่จักเลยครับ ผมก็บ่ฮู้ มันก็สิ 5 เดือน 6
ได้ยินว่าแม่สมแล้ว
ครับผม สมได้ 3 เดือนแล้วครับ
สมหยังล่ะ
สม KF68 คือกัน
สมพ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันครับ
ครับ หมอนตรวจบ่
ยังครับ 3 เดือนแล้วครับ
ตรวจ ถ้าตรวจก็เห็นแล้วเนาะ
ครับผม
ลูกที่สองบ่ครับในท้อง หรือ
ลูกที่สองครับ
ที่สองเนาะ เปิดเท่าไหร่ก่อคมนี่
เปิดไว้ 45 ครับ
45 เอาเบิ่งกันนะพี่น้อง เบิ่ง มันหาผู้ใดอยากมักผู้น้อยเข้าไปไว้สังเกตสัตว์ครับนี่ ลูก KF68 ว่าซั่น ลูกกาเลตพี่น้องนี่ เออ ออกแดงๆ มุมหมากตาลอยู่ครับ มาเบิ่งท้าย แต่ว่าเบิ่งไกลๆ สิออกเป็นดำครับ แม่นี่สูงประมาณ 145 สม KF68 คือกัน 3 เดือน เปิดอยู่ 45 เนาะครับเนาะ
ครับผม
คุยได้ คุยได้ต่อได้ อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
087
087
255
355
255
087 255
ครับผม 1017
ห้อยเฟืองนะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับผม
ลูกกับที่ที่น้อย
โอ้ โทษครับ โทษครับ
ถ่าย ถ่ายครับงามงาม
ครับ ผมเบิ่งเนื้อตัว เบิ่งกล้ามเนื้อเพิ่นล่ะ งามครับ ครับ
ดากดี ถ่ายดี
ครับ
เล็บขาแข้งโอเค
แข้งขาบักใหญ่ บ้องเบิ่ง งาม เนื้อตัว ผิวพรรณครับ งาม หนุ่มน้อยตัวนี้ เบิ่งท้ายพี่น้อง ท้ายบักใหญ่
120,000 ค่อยประกันให้รถ
40 กว่าครับ 45 มันเปิดไว้ เอ้า ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ตัวผู้
สุดท้ายเนี่ยเป็นของกูอีกแล้ว
อายุละ อ๋อ อายุมันได้ซ้ำนี่มันเป็นเนื้อเป็น
น่าจะถืกที่สุดในตลาดมื้อนี้ 3,000 ว่าตินี่ 3,500 โอ้
หลายคนละให้ 2,000 2,500
ถืกว่ามันแบ้ งัวเด้อ
แต่น้ำเสื้อมันก็ 1,000 แล้วเนาะครับ โอ้ย
งัวเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแบ้เด้อ 3,500 มองเอา แต่ปานนั้นห้อยก็ยังไม่ถืกก็ 3,500
ปีหนึ่งแล้ว
เอาเบิ่งดูยาง
ว่าปีหนึ่งแล้ว แต่ค่าน้ำเสื้อก็ 1,000 แล้วเลี้ยงอีก
ผู้น้อยสิสูงอยู่วางเม็ดนี่ล่ะพี่น้องนี่ โอ้ เอา
2,500
อ่านยังมาให้ถืกไปนะนั่น
จะขายได้
ให้ 2,500
จะหลุด 3,000 ได้บ่
ผู้น้อยครับ ถืกสุดในสนามแม่นอันนี้ล่ะพี่น้องนี่ หลายๆ นี่ล่ะ เอาคุยกันต่อไปครับ เอา
48,500 บาท แม่สม 3 เดือน
ป๊าด เบิ่งโคมนี่พี่น้อง หมอน้ำจัดมาโกดให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โคมลูกตัวแม่ครับ ได้จักเดือนละหมอน้ำ ตัวแม่ลูกเพิ่นนี่
7 เดือนนะ
ครับ วันฮอดปีเนาะครับเนาะ ลูกที่ไหนเพิ่นล่ะครับนี่ ตัวนี้
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเนาะ เครื่องดำ สูงประมาณสิ 130 กว่าละบ่พี่น้อง นางน้อยตัวนี้ แม่นี่สูงสิ 140 กว่าครับ
สมแล้ว 3 เดือนครับ
3 เดือน มาน 3 เดือน สมหยังครับ ในท้องเพิ่น
สมหลอดคือกันเลยล่ะ สมพ่อเดียวกันนี่ล่ะครับ
ลูกหยังล่ะครับ รู้จักบ่ จื่อได้บ่
จำบ่ได้
เอาก็มาคุยกับหมอน้ำเบิ่ง งัวเราหลาย เราหลงหน้าหลงหลัง <laughs> นี่ สูงยาวเขาดีครับ ลูกที่สองนะครับเนาะ ในท้องตัวนี้ สมใบสมหลอดประมาณ 3 เดือน ซื้อสองอาจสิได้สาม เพราะว่าบ่ทันตรวจ
ครับ ลูกแรก
ครับ ลูกแรกทั้งพุ่น ในสอง ลูกที่สองในท้อง
ครับผม
145 น่าจะได้ครับ คิดว่าบ่ขาด เปิดเท่าใดก็คมนี่
48,500 บาท
48,500 เอา มากะมาคุยเอา ต่อเอาเนาะ
ลูกมันเพิ่นไหน 24 25 แล้วล่ะ
โอ้ พี่น้องเพิ่นมาแยกลูกอยู่
บ่แยก บ่ได้แยกดอก เขาเจ้าให้ 24
เขาเจ้าให้ เขาเจ้าสิให้
ซื้อขายงัวกับแพงนี่ครับพี่น้อง
มักบ่ บ่ห้อยทม เข้าตาบ่ลูกเพิ่นนี่ครับ
เข้าตาอยู่ครับ
ผม ทรงลูกโก้เนาะ
แม่นครับ
ครับ
ไปแม่ลูกซะ
บ่มักแต่ลูก
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะห้อยน้ำ
096
096
365
365
0317
0317
ของงัวหมอน้ำ
งัวหมอน้ำ อ่ะ ขอบคุณครับผม
งัวไทยเอาบ่
เอาเบิดทุกอย่างครับ
มาพี่ มาพี่
วันละเนาะ สิครับ แยกงัวจังได๋เนาะหัวหน้า
แม่น ปานบุญบั้งไฟครับ มื้อนี้ก็ได้ มุนเน่เล่
เอาเวลาถึงสุดแล้ว
เอา
ลูกแม่
ผมเกษตรกรครับ ผู้ใดงบบ่หลาย มาทางนี้
สูง 133 เนาะ
130 บวก ลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่
สิประมาณลูกที่สามที่สี่นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามเนาะ
ลูกที่สาม
ครับ นี่นางน้อยนี่ น้อยๆ อยู่นี่
งามอยู่
ครับ เอาไปไว้หาหยอกครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
19,500 โคมนี่ครับ
คักบ่พี่น้อง บ่ฮอดหลักสองครับ 19,500
ครับ
มองเอาเลยบ่
ครับ มองเอาเลย
ไกลๆ กะจังมาคุยกันเนาะ
ครับ จังมาคุยกัน น้ำนมดีครับผม
ครับ ครับ
ใหญ่นี่
งัวกับแม่บอกไง
เออ เป็นงัวโบดเลย เป็นงัวโคมสุดท้ายของคอกนี้แล้ว
ห้อยคนกระเซวกัน
เจ้าของกันหน่อย แต่ว่างัวใหญ่
ครับ จัดแต่งัวงามมาดอก ห้อยน้ำ หมอน้ำ
เก่ง 19,500 ครับผม
มองเอา อ่ะ ใกล้ๆ ก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เอาอีกจักบาทเนี่ย เบอร์โทร
096
096
365
365
0317
0317
ครับ
กุลคำเนาะ ครับผม เอา
ครับ
มาโคมใหญ่หรือโคมน้อยก็มาจัดไปครับ โอ้ย โคมเนี่ยบ่ฮอดหลักสองพี่น้อง เอา เฝ้าเด้อ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนครับ โคมนี่ หมานแล้วบ่
หมานครับ
ครับผม
ลูกกับหัวหลุนเนาะ
ครับ เอาฝากพี่ฝากน้องได้ลูกตัวแม่ครับ 19 เอา ฟ้าวฟ้าว สวัสดีครับพ่อสน
ครับ
จัดหยังมาครับมื้อนี้
ครับ ตัวนี้ครับ
แม่งัวงามบ่พ่อ
ครับ
โอ้ พ่อสน
งัวโล้นธรรมชาติ
ครับ มากับงัวงามครับมื้อนี้ หัวโล้นธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ครับ งัวแม่สาว
แม่สาว แม่นาง
ครับ
ทับสมไปพ่อ
ยังบ่ทันได้สม
พี่น้องเอาไปสมไปซ้อมบ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ ใส่เมาเด้อพี่น้อง งัวงามพ่อสน เครื่องดำครับ เอาหางยาวใช้ได้อยู่ ประกันตำหนิให้เนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
ครับ พวกแข้งขาซี่โครง
บ่มี มัน ครับ มันอยู่นำหลายมื้อแล้ว
นี่พี่น้อง เอาเบิ่งด้านหน้าชัดๆครับ ใส่เมาไว้โกโก้ งัวงาม สูงสิประมาณ 145 เอาบวกลบครับพี่น้อง บือลึงชัดครับ เปิดเท่าใดพ่อ งัวงามเฮาพ่อ
32
32
ครับ
มองเอาบ่พ่อ หรือคุยได้อยู่
คุยได้เล็กน้อย
ได้จักหน่อยอยู่เนาะ
100 กิโลส่งฟรี
นี่พี่น้อง โอ้ งัวงามเลยครับเด้อพี่น้อง เปิดมา 32 ยังคุยได้อยู่ 100 กิโลส่งให้ฟรีอีก
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรหน่อยพ่อ
084
084
788
788
2341
2341
วานอน
พ่อสนวานอนนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณครับผม ครับ 32 ครับพี่น้อง งัวงามเพิ่นเปิดไว้ โอ้ ถ้าไปอยู่ในมือในห้อยใน หรือว่าฟาร์มใหญ่เพิ่นนี่ หลักสี่หลักห้าครับตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าพ่อสนเพิ่นเปิดไว้ให้ ครับ โล้นธรรมชาติพร้อม บ่ได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องนี่ ผู้ใดมักโล้นธรรมชาติครับ ขอบหูดำ เครื่องดำ เอา ฝากงัวงามพ่อสนครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 17 ครับ กันยายน 2566 ครับผม พาพี่พาน้องมาอยู่ทางสนามโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้อง ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พบพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์พี่น้อง ขอกำลังใจเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับ บรรยากาศคึกคักครับ เขาเต็มสนาม ทั้งงัวทั้งควายทั้งคนครับ แน่นๆครับ บรรยากาศคึกคักคือเก่า เสียทีอยู่แดดบ่ออกครับพี่น้อง <coughs> แสงสีก็บ่ปานใดมื้อนี้ เอา อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไป พาพี่พาน้องไปลุยครับผม ทั้งงัวทั้งควาย ห้อยไผ จัดมาเต็มคาราเบล โอ้ย สิยืนดีๆก็บ่ยืนเนาะ บาดยามออกกล้อง สูงประมาณ 125 ครับพี่น้อง นางน้อย แข้งขาดีเนาะห้อยเนาะ ประกันตำหนิให้ เอา ท้ายใหญ่อยู่พี่น้อง ควายบ้านๆเฮา เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
17,500 ครับ
17,500 เนาะ
17,500
ครับ คุยได้บ่
นิดหน่อยครับ
คุยได้อีกอยู่พี่น้อง โอ้ย กินหญ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> หญ้าขี้ตม กินเสย เอา 17,500
นี่ครับลูกครับ
โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่ ลูกตัวเมีย ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกตัวเมีย แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 127 นี่แหละพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
29 ครับ
29 เนาะ เอาได้ลูกตัวแม่ครับนี่
29,000
แม่สูงประมาณ 127 28 ครับ
ตัวนี้
ของตัวบ่ไป
เบิ่งท้ายเพิ่นกันนะพี่น้อง
บ่ได้บ่เพื่อน 29
เช้าเดียวบ่ได้เว้ย
ยังบ่ทันได้เด้อ มาถามเมียซะก่อน
เอาให้คือได้ล่ะ
คือต่อคำใหญ่แท้เนาะ
ไม่มีน้ำตาเด้
เอาลูกตัวแม่ครับผม 29 เด้อพี่น้อง
ลูกมันเท่าไหร่ ควรจะไปแยกมันนะ เอาเดี๋ยวเขาไล่กันเด้อ เขาไล่งัวให้มันแล้วกัน เอาแม่ลูก
ครับ เอา บัดนี้
แม่มีท้อง
แม่สีมุม
ครับ ลูกกับมุม
ลูกนี่บ่
ครับ ลูก
โอ้ ลูกเป็นสาวแล้วนี่
ลูกกะสมแล้วครับ ทับแล้ว
ฮะ
ทับแล้ว เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าทับแล้ว แม่นี่มัน
เดี๋ยว แม่กับมัน ลูกกับมัน
ครับ แต่ว่าเพราะว่าแม่นี่ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูกนี่เพิ่นว่ามันผ่านสามสี่รอบแล้ว
ครับ สมโตบ่ ทั้งสองบ่
ครับ สมโต
สมโตทั้งสอง
ครับ
ไอ้แยกบ่ครับ หรือสิเปิด
อยากให้ไปนำกันเลยครับ
เอาไปชุดนำกัน
แม่นครับ
ชุดซื้อสองอาจจะได้สี่
แม่นครับ
สมโต ตัวนั้น 100 เปอร์เซ็นต์ ครับ จักเดือนก็ครับตัวนั้น
ตัวนี้เพิ่นสิเข้า 5 เดือนแล้ว
สิเข้า 5 เดือนสมโตเนาะ
สมโตครับ
สิวางลูกที่สองที่สามเลยครับในท้องตัวนั้น อ่ะ ตัวนี้คันแม่นมานก็คือท้องแรกตัวลูกเพิ่นนี่
ท้องแรก ตัวนี้ในท้องเป็นลูกที่สาม
ครับ
ครับ ทั้งหมดลูกสองตัว สามในท้อง
ครับ ตัวนี้ลูกที่สามในท้อง ครับ ตัวนี้ลูกแรก
ครับ
ไอ้สูงสิประมาณ 130 กว่า ครับ อ่ะ เปิดเท่าไหร่ครับชุด
ที่ 37 ครับ
37
ครับผม
เอาซื้อสองอาจสิได้สี่
ครับ
ไปลุ้นเอาตัวนี้ ตัวนั้นเพิ่นประกันท้องให้ตัวมุมนั่น
ตัวนี้
แล้วก็แม่กล้วยด่าง
แม่ด่างครับ
แม่นาง สูงสิประมาณ 130 กว่า
15,500
บ่ทันสมนะครับเนาะตัวนี้
ยังบ่สมครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางกล้วยด่าง
15,500
15,500
ครับผม
เอาถืกปานน้ำครับ 15,500 มองเอาหรือคุยได้อยู่
ไกลก็มองเอา ใกล้ก็คุยกันได้อีกจักหน่อยครับ
อ๋อ คุยกันเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับผม แล้วก็แม่นางคือกันบ่นี่
แม่แยกลูกครับ
แยกลูก
ครับ ลูกครับ
เหลียวเบิ่งทางหน้าผมว่ามันนั่นแม่นางไง
ประมาณ 140 กว่าจะได้
แม่แยกลูกสูงน่าจะประมาณท้ายนี่เกือบ 145 อยู่พี่น้อง เครื่องดำบ่ห้อยตัวนี้
ครับ เครื่องดำเบิดครับ ครบเครื่องเลย
นะ หน้าโหนกนุ่น ไอ้ทับสมไปครับ
อันมันบ่ได้ถมสมไปครับ เพิ่งเอาลูกมันออก
ท้องว่างเนาะครับเนาะ อ่ะ แยกลูกไปพี่น้องก็ไปสมไปซ้อมเอา
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่แยกลูกเขา
25 ครับ
25 เนาะ
ครับ 25,000 ครับ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวขอติดปานจักหน่อย
ครับ ตัวนี้ ตำนี้เพิ่นก็มีข้อเป็นปานนี่แหละครับ
ครับ เครื่องดำ
เครื่องดำเบิดครับ
มัน โอ้ เดี๋ยวผมเพิ่งถ่ายให้ก่อนตัวนี้ นี่เครื่องดำครับสูงดีครับ มีผู้ให้ผมหาอยู่ แม่แยกลูก140ต่ำ3ลงมาเปิดเท่าไดก็ครับแม่นี่
เปิด25ครับ
25เนาะเอาพี่น้องให้ผมหาอยู่กมาคุยกับห้อยไผ่เบิ่ง25แล้วก็แม่ ตัวนี้เป็น แม่สาวเนาะ คอติดด่างจังหน่อยครับพี่น้องตัวนี้ สูงสิประมาณ137 38ครับ เครื่องดำ ทับสมไปครับแม่นี่
คนมาทับมาแต่ว่าเขาก็ตีท้องว่างหมดแล้วครับ
คุยกันท้องว่างเนาะบ่ทันตรวจทันเช็ค นี่เครื่องดำเปิดเท่าไหร่ครับแม่สาวใหญ่ตัวนี้
23ครับ
23เอาก็คุยได้อยู่เนาะ
แม่นี่ครับ
แล้วก็
แม่ทางงามนี่13ครับ
แม่แยกลูก เอาของถือครับผู้ใดงบบ่หลายอยากได้ของถือ สูงสิประมาณ130ครับแม่นี่เครื่องอม หางยาว มีลูกสิปังลูกที่4ที่5ละตัวต่อไปครับพี่น้องตัวนี้ ท้องว่างเนาะครับเนาะตัวนี้ เอา ตามราคาตามราคาตามสภาพพี่น้อง10เท่าไหร่ครับ13คุยได้อีกบ่ตัวนี้
ครับคุยกันได้อยู่ครับ
เอาเบอร์ละบ่ครับ
ครับเบิร์ดครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
083
083
535
535
9892
9892
ห้อยไผ่นะครับวานอน
ไผ่วานอนนะครับเนาะ
วานอนครับ
เอาขอบคุณครับผมอ่ะฝากครับหลายชุดหลายตัวอ่ะมักตัวใดก็คุยเอาครับพี่น้อง เอาเบิ่งห้อยไม้
แล้วกล้วยด่างมาตัวนึง
ครับบ่มีของถือมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ของแต่คนโอ้นิยมครับว่า
เอา จัดแต่ใส่ใหญ่มามื้อนี้เอาผู้ใดมักใส่ใหญ่โครงสร้างสูงใหญ่เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ ตัวนี้แม่สาวหรือแยกลูกครับตัวนี้ แม่สาวเนาะหัวโล้นครับพี่น้อง สูงยาวเข้าดี ติดด่างครับ เครื่องดำสูงน่าจะ145ขึ้นครับตัวนี้นี่ เปิดเท่าไหร่ห้อย 30,000โอ้ยเบิ่งว่า30,000พี่น้องเอ้ยมองเอาหรือคุยได้อยู่ครับนี่ อ่ะคุยได้อีกอยู่พี่น้องประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะเอาละก็ตัวนี้ แม่แยกลูกเนาะครับเนาะตัวนี้ ลูกโตต่อไปสิวางลูกที่2ครับ สูง145เปิดเท่าไหร่ครับแม่แยกลูกเขา ฮะ
ก็เศร้าเอ็ด
บ่แม่นเซเว่นเด้อพี่น้อง21 21ครับพี่น้อง นี่ ยาวอาลาด
ม่านพร้อมเด้
ฮะ
ม่านมันเขา4 เดือนแล้วแต่3 เดือนกว่าแล้ว
ประกันท้องบ่
งั้นประกันท้อง
ประกันท้องมัน4 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าสมโตบ่
สมโต
ครับ แม่ม่านครับพี่น้อง21โอ้ยเนาะเออเอา มองเอาบ่หรือคุยได้อยู่
คุยได้อยู่คุยได้
อ่ะคุยได้จักหน่อยอยู่เนาะ21พี่น้องมึงว่า21โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแล้วก็แม่บดๆนี่ ตัวนี้ น่าจะออกมาจากฟาร์มใหญ่ครับนี่ ตีกาตีเบอร์ PSF 031 ว่าซั่นวะ มาแต่ฟาร์มใดล่ะพี่น้องบ่ฮู้ โบดเข้มๆ ครับ แม่นี่ หน้าโหนกนูนครับ สูงสิประมาณ 145 ครับตัวนี้
สมใหม่ๆ สดๆ เลย
เฮาก็สมเนาะครับเนาะ
จะได้ 3-4 มื้อนี่
ครับ เจ้ามัมมี่ SS ครับ ของบุญน้อมฟาร์มเพิ่น ใบหลอดครบ
สมใหม่ๆ อยู่
ผสมวันที่ 14 กันยา 66 ครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 17 อ่ะ ได้ 3 มื้อ
สดๆ อยู่
ครับ ลูกที่สองบ่ครับ ถ้ามี
ลูกที่สองเลยครับ
อ่ะ ไปลุ้นเอาเนาะครับเนาะ เพิ่งผสมผ่านรอบไป ยังบ่ผ่านรอบ สมไปได้ 3-4 มื้อ ตีเป็นท้องว่างครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไป 25,000
25 กะคุยได้เนาะ เอา ทุกชุดทุกตัว เบอร์โทรครับผม
081
081
055
055
9630
9630 ห้อยไม้งัวงามนะครับเนาะ ทางบ้านดุง เอา ขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะ ผลยีๆ มาอีกแล้วพี่น้อง ใช่ครับพี่น้อง เท่าไหร่แน่ล่ะครับเนี่ย
ห้าตัว 60,000 ครับ
ห้าตัว 60,000
ครับผม ราคาเปิด
ถืกตัวละหมื่นนิด
ๆ ครับ
ต่อแล้วอาจจะเหลือตัวละหมื่นพี่น้อง
เปิด 50,000 ห้าตัวเปิด 50,000 ไป
อันเฮาเปิดบ่ แยกบ่ห้อย
แยกครับ แยก แยก แยก
เอา ทั้งนี้โคมลูกตัวผู้
ผู้เบิดครับ
ผู้ทั้งสองโคม โคมสีกาบไลนี่เท่าไหร่ครับ โคมลูกตัวผู้สีกาบไล
สั้นตีน
เปิด แยกครับ
แยกกับ อันนี้ก็ 26,500
26,500 ลูกตัวผู้ ลูกแรกบ่ครับตัวนี้
แรกครับ ลูกแรก
อ่ะ แม่ทับสมไป
ยังนะครับ
หรือท้องว่าง ท้องว่างเนาะ
ครับ
อ่ะ 26,500 ครับ แม่นี่สูงสิประมาณ 127 28 นี่แหละ
ประมาณ
ครับ แล้วก็ลูกตัวผู้สีเม็ดข้าวเปลือกนี่ครับ
ครับ
ผมนี่
28,500
28,500
ครับ ลูกสอง
ลูกที่สอง ลูกหนาตึบครับตัวนี้ อ่ะ แม่ก็สิประมาณสูสีครับ ความสูง 127 28 แม่นี่ทับสมไปครับนี่ อ่ะ คุยกันท้องว่างคือกันเนาะครับเนาะ ของมันง่าย 28,500 26,500 ผู้น้อยเท่าไหร่ครับ
ผู้น้อย 11,500
11,500 เอา
ราคาแยก
ครับ งบบ่หลาย อยากได้งัวผู้น้อยไปเลี้ยง มาจัดตัวนี้ครับ คุยได้ทุกชุดทุกตัวเนาะ
ได้ครับ ได้ คุยได้ทุกตัว
เอา เบอร์โทรนะครับผม
095
095
347
347
7102
7102
ห้อยหนุ่มบ้านเชียงครับ
ห้อยหนุ่มบ้านเชียงอุดรบ่
ครับผม
ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับห้อย
ครับ
ครับ ครับ หมานๆ นะครับเด้อ
ครับผม
ถ้าเปิดชุดใหญ่นี่เท่าไหร่ก็ครับนี่
60 ครับ
60 อ่ะ ก็จังมาคุยเอาเนาะ
60 คุยได้
เอา ได้ปลาลูกคอกฝูงหนึ่งครับพี่น้อง 60 มาต่อเอาพี่น้อง <laughs> เอา ฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับ
อ่ะ ห้อยต้อม
สวัสดีครับ
ครับผม จัดหยังมาครับมื้อนี้
มื้อนี้มีแต่แดงๆ เลยครับมื้อนี้
โอ้ จัดออกสไตล์งัวงามครับ
ครับผม
แดงจึ่งขึ่ง แต่ว่าหันถืกฝนก็เลยเป็นมุมๆ จักหน่อย
บ่งามปานใดครับ มัน
ครับ
อันนั้นโพด
แม่นเบิดบ่อยู่นี่
แม่นครับ แม่น หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแม่นเบิดครับ
อ่ะ เริ่มจากแดงคักๆ กว่าหมู่นี่
สิขายแพ็คคู่เลยครับเด้อ งัวแม่นางนี่เด้อ แม่นาง
สูงสิประมาณ 127 28 นี่แหละพี่น้อง ครับผม น่าจะเกือบ 130 อยู่นี่พี่น้อง โอ้ สลอนสแลนอยู่ กำลังเป็นตาแพงครับ เครื่องดำบ่เนาะ
เครื่องดำตัวนี้ครับ ตัวนี้ดำ ตัวนั้นแดงครับ
แดงเข้มแล้วก็เครื่องดำพร้อม ตัวนั้น ครับผม เครื่องอมครับ เฮ็ดเขาบ่เนาะตัวนั้น หัวโล้นหรือจั่งใดเนาะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเนาะ
ครับผม
แพ็คคู่ตัวนี้
งัวมีตำหนิจักหน่อยหนึ่งเลยครับ มันเป็นอัน มันหายแล้วล่ะ
มีแผลบ่ มีแผลเป็น
นิดนึงครับ
โอ้ ไปหา
เดี๋ยวสิว่าบ่บอกกัน
ครับ ไปหาหยังบ่นี่หั่น
มันเป็นลำ โอ้ มันเป็นลำปีเก่า โอ้ย เพิ่นคือตำกันวะ มันเป็นลำปีเศร้าเหรอครับ
ครับ
เป็นลำปีหน่อยนึงดอก บ่หลาย
หน่อยเดียวครับ หน่อยเดียว สิวาง
หน่อยเดียว
ปลายนิ้วก้อยนี่ล่ะ
ครับผม บ่หลาย
แต่ว่าหนาครับ หนาหนาครับ นี่ คอย่นหนังหนาครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่แพ็คคู่
เปิดไว้ 35,500 เลยครับ
35,500
แม่น แพ็คคู่นี่ ราคาคุยกันได้ครับ
ครับ
ค่ารถค่าเรือกันเลย
ประกันตำหนิให้เนาะ
ประกันตำหนิให้ครับ
งัวเลี้ยง 35,500 ก็มาคุยกันเบิ่ง
ครับ
ไอ้ผู้น้อยเด้
ผู้น้อยว่าสิเอาหมื่นกับ 500 ไหมครับ
10 กับ 500
แม่น
เอาของถืก
บ่ได้เปิดหลายเด้อ บ่ได้เปิดหลาย
ครับ ผู้ใดหาผู้น้อยเขาเลี้ยง
โอ้ย
ผู้ใดหาผู้น้อยก็ไปกินยาอยู่ อยากหยอกครับ ทรงนี่ งัวทรงนี่อยากหยอกอยากให้ลูก 10 กับ 500 เนาะผู้น้อย
แม่นครับ 10 กับ 500 ครับ
สูงก็สิประมาณ 115 นี่ล่ะพี่น้อง 115 บวก
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ครับ
การอยู่ดอก
อ่ะ เบิดแล้วบ่ละ
แค่นี้แหละครับผม
ครับผม
มีสามตัวนี่แหละ จังใดก็โทรมาคุยเลยครับเด้อ
อ่ะ เบอร์โทรละ
092 ครับ
092
981
981
1336
1336
ครับผม
หอยต้อมคนเดิม ขวัญใจเกษตรกรคือเก่า เอา ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ อ่ะ ฝากหอยต้อมครับพี่น้อง เอา โคมลูกตัว
ลูกแม่
ลูกตัวแม่
ครับ
แม่สีจำปาบ่เนาะนี่เนาะ
นวลครับ
สีจำปา สีนวลๆ แต่ว่าลูกนี่แดงครับ
แดงดี
แดงหนาครับ ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ลูกนี่สิสูงเกือบ 120 แล้วพี่น้องตัวนี้ ครับ ลูกที่สองบ่ครับตัวนี้ ที่สอง แม่เป็นจั่งใดครับ ทับสมไป ท้องว่างเนาะ สูงก็สิประมาณ 138 นี่แหละครับ แม่เพิ่น เครื่องดำครับ เปิดเท่าไหร่ห้อย ลูกตัวแม่ 37 คุยได้ต่อได้
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
082
082
909
909
4151
4151
พ่อหลงบงใต้
พ่อหลงบงใต้สว่างแดนดินเอา
ครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ครับ เบิ่งแม่นางน้อยตัวนี้กันนะ เครื่องดำหรือบ่ นี่ ติดโบสให้แล้ว เครื่องดำครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับ
ได้กันเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ ได้กันแล้ว 25 แม่มานบ่หรือท้องว่าง
สมแล้ว
ผสมแล้วครับ
ครับ ก็ไปรุ่นเรา
แม่บักดำมันละนี่
โอ้ ตัววางไอ้ห้อยเฟืองน่ะ แยกแม่ แยกลูก ครับ 25
เอฟซีได้ผมเบิ่งไลฟ์สดเจ้าอยู่
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม มาแต่ไสเนาะครับเนาะ
ศรีวิชัยครับ
โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่
ครับ
ครับผม หมานแล้วมื้อนี้ ได้งัวไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงบ่หรือเอาไปปล่อยต่อ
เลี้ยงครับ เลี้ยง
เลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับ เอา หมานแล้วได้แม่แยกลูกไปเลี้ยง เอาลูกเพิ่นผู้ใดล่ะซั่นเอา มีผู้เอา
เอาเมือ
โอ้ เพิ่นเอาเมือ บักกันผู้ดำน้อยนะ เอา ขอบคุณหลายๆ นะครับผมที่ติดตามให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับผม พี่น้องทางศรีวิชัยครับพี่น้อง เข้าสนามมาหางัวไปเลี้ยง นายฮ้อยเอางัวกลับเมือจนสิเบิดละ แดดจังมาพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม มาพบมาพ้อกันทุกวันอาทิตย์ครับ ทางสนามโคกระบือบ้านนางัวครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ